สวัสดีครับ JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผมเช้านี้ก็อยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์ครับผมเราก็ถ่ายรูปนกกระจอกเทศ เป็นคลิปวิดีโออัปเดตลงช่อง YouTube นะครับผมก็วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมครับผมนี่ครับผมก็อัปเดตล่าสุดไปเลยนะครับผมวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมตอนนี้ที่ JT ฟาร์มของเราก็จะเป็น นกกระจอกเทศไซส์หนึ่งเดือนครับผมนี่ไซส์หนึ่งเดือนแล้วก็สองเดือนก็จะมีอยู่ประมาณ สามตัวครับผมเท่าที่มองดูก็รุ่นสาม สาม สองเดือนก็สองตัวแล้วก็สามเดือนก็อีกหนึ่งตัวครับผมก็ปะปนอยู่ในข้างในนี้นะครับผมไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์สวยๆงามเลยครับผมไซส์นี้ก็อยู่ที่ราคาตัวละ แปดพัน บาทครับผมนี่นกสวยๆจาก JT ฟาร์มครับสนใจนกกระจอกเทศทักข้อความหรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า เก้า หก หนึ่ง สี่ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไว้อยู่ที่ หัวข้อหัวข้อโพสต์เลยครับผม ไว้ที่หัวข้อโพสต์เลยนะครับผมก็เพื่อนๆท่านใดที่อยากได้นกกระจอกเทศไปไว้ เลี้ยงเลี้ยงติดฟาร์มเลี้ยงสวยงามเลี้ยง ร้านกาแฟหรือว่าทำเป็น กึ่งสวนสัตว์เล็กๆครับผมตามโคกหนองนาหรือไม่ก็ตามบ้านเราก็สามารถเลี้ยงได้เลยนะครับผมก็คู่หนึ่งสองคู่ JT ฟาร์มก็ขายครับผมเอาไปทดลองเลี้ยงหนึ่งตัวก็ขายครับผมก็สนใจก็ทักมาที่ข้อความเลยครับผมหรือไม่ก็โทรมาโดยตรงหาเสี่ยทัศน์ส่งขาดได้เลยนะครับผมพิกัดของเราก็อยู่ที่บ้านปือเกียนตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ของเราครับผมก็ตอนนี้ก็มีลูกนกอยู่ประมาณนี้ครับผมอันนี้จะเป็นไซส์หนึ่งเดือนครับนี่เป็นไซส์หนึ่งเดือนยกเว้นตัวใหญ่ๆด้านหน้านี่ครับอันนี้ก็อยู่อยู่ที่ไซส์สองเดือนครับนี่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 ตัวนี้ครับผมแล้วก็ไซส์นั้นก็โตมากแล้วครับผมก็อ่าราคามันก็ขยับขึ้นไปนิดนึงครับผมเดือนละ อ่าพันครับผมก็ ก็หนึ่งเดือนก็แปดพันสองเดือนก็ขายง่ายครับผมเก้าพันห้าสามเดือนก็หมื่นสองประมาณนี้ครับผมสนใจก็ลองมาพูดคุยติดต่อสอบถามได้ที่ เสี่ยทัศน์ส่งขาด JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผมนี่กำลังนั่งเว้าฝอยๆอยู่ครับผมนี่พี่น้องครับผมวิธีการสังเกตนกกระจอกเทศอ่าเจ็บป่วยไม่สบายก็คือนกไม่กินอาหารครับวิธีสังเกตง่ายๆเลยพี่น้องอ่าเอาง่ายๆการเลี้ยงนกกระจอกเทศครับผมนกกระจอกเทศอ่าตอนค่ำเนาะครับก่อน ก่อนที่จะกินอาหารรอบค่ำแล้วเฮาเฮากินรอบค่ำแล้วเวลานั้นเฮาก็จะเอาเข้าห้องนอนครับผม นี่ห้องนอนแบบที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้ครับผมนี่เฮาจะเอาเข้าไว้ในห้องนอน ก็คือน้องนกจะไม่มีอาหารเลยครับผมด้านในก็จะไม่มีอาหารไม่มีน้ำครับผมก็จะเป็นหลอดไฟไว้กกแล้วก็หลอดกันยุงนะครับผมอ่าพอไม่มีอะไรทั้งหมดเลยก็คือ คืนหนึ่งครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ห้าโมงเนาะเราเริ่มเอาเข้าคอกยาวจนกว่าเจ็ดโมงแปดโมงครับวิธีสังเกตง่ายๆคือถ้าเราเปิดคอกออกมาถ้า ลูกนกไม่วิ่งเข้าหาอาหารแสดงว่าตัวนั้นไม่สบายครับผมเอาง่ายๆเลยครับผมวิธีสังเกตง่ายๆจาก JT Farm นะครับผมนี่ครับ เวลา ผมปล่อยลูกนกกระจอกเทศไม่กินอาหารเป็นอย่างผมมักถ่ายคลิปครับผมนี่แหละครับผมการถ่ายคลิปก็มีประโยชน์แบบนี้แหละครับคือหนึ่งได้นั่งเบิ้งเขาว่าเขากินอาหารหรือเปล่าแต่ละตัวตัวไหนบ่กินเขาก็ มองไว้ครับผมมองไว้มองไว้ถ้าพอไปกินปุ๊บก็ ง่ายๆครับ <laughs> ยาครับผมสมมุติว่ากินปุ๊บก็เตรียมยาไปเลยครับผมนี่อยู่ที่ JT ฟาร์มเราก็จะใช้เป็นตัวยา ชนิดผงครับผม ชนิดผงครับผมนี่ใช้เป็นไตรเมชินครับผมไตรเมชินครับผมนี่ยาตัวนี้ก็จะ ขนาดการผสมการใช้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะครับบางคนก็สงสัยว่าอืมยาไตรเมชินมันดีจังใดคือคือเห็นโฆษณาดูแท้บ่บ่มีส่วนเสียส่วนใดส่วนหยังครับผมก็เป็นการที่ใส่มาโดนแล้วก็ถือว่าใส่ยาตัวนี้แล้วมันค่อนข้างได้ผลดีครับผมเดี๋ยวจะอ่านเบิ่งสรรพคุณครับผม สรรพคุณของไตรเมชินครับผมเป็นยา ใช้เป็นยาป้องกันและรักษาการติดเชื้อแบคทีเรียในสัตว์เลี้ยงเป็ดไก่ใช้ป้องกันรักษาอาการหวัด เยื่อจมูกอักเสบหลอดลมอักเสบอาหิวาลำไส้อักเสบเนื่องจากการติดเชื้อโรคแทรก โรคแทรกซ้อนของ ซี อาร์ ดี Complex ซุป โอ้ยซุปโอ้ยภาษาอังกฤษครับพี่น้อง <laughs> บ่เป็นหยังครับผมก็หลายตัวยาครับผมแล้วก็หมู ป้องกันการรักษาท้องร่วงเนื่องจากการติดเชื้อแบคทีเรียปอดบวมเยื่อจมูกอักเสบ เรื้อรังหลอดลมอักเสบอักเสบโอ้ย หลอดลมอักเสบแล้วก็อ่า หวัดไข้หวัดหน้าบุมบวมโอ้แต่ไม่ชินครับผมใส่ดีๆครับผมกับ อ่ายูกิที่ฟาร์มเขาก็ใส่ยี่ห้อนี่แหละครับผมวิธีการใส่กันง่ายๆครับผมตักผงตัวนี้ก็ไปละลายกับน้ำครับผมไปละลายกับน้ำแล้วก็เอาไว้อยู่ในหม้อไว้ให้เขากินครับผมในกรณีที่ลูกนกอ่าแข็งแรงสี่ก็สามารถละลายได้ครับผมสามมือสี่มือเขาก็ละลายครั้งหนึ่งครับผม วิธีการละลายสังเกตง่ายๆครับมื้อนี้ฟ้าครึ้มมาฝนตกมามื้อสองมื้อสามมื้อจังซี่ครับผมละลายเลย หรือว่าโอ้มื้อนี้แดดฮ้อนคักแท้ว่าโอ้ฮ้อนคักฮ้อนคักนกลูกนกเขาจะปรับสภาพบ่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ยาตัวนี้ซอยเขาครับผมเพราะแต่ละลายไปแล้วก็บ่เป็นหยังครับลูกนกถึงจะแข็งแรงบ่แข็งแรงหรือว่าเจ็บป่วยบ่สบายหรือว่าแข็งแรงบ่ได้เกี่ยวครับผมขันกินยาตัวนี้เข้าไปหนึ่งกับเป็นการกระตุ้นเป็นการซอย ระบบการทำงานของอ่า อวัยวะข้างในครับผมการย่อยการ กินอาหารบางที่นกน้อยเขากินฉี่กินอีหยังนะครับผมก็ก็ต้องก็ต้องให้ยาปฏิชีวนะไปเรื่อยๆครับผมก็คือสามารถละลายไปครับผมพี่น้องอ้าวอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆเป็นข้อมูลดีๆจาก JT ฟาร์มเฮามาให้ความรู้กันครับผมบางคนก็เลี้ยงนกกระจอกเทศส่วนมากจะถามโทรถาม JT ฟาร์มว่าอ่าพี่อ่าลงเดือนหนึ่งเลี้ยงรอดไหมครับรอดตายไหมครับอืมอันนี้เป็นคำถามที่ฮิตมากเลยครับผมก็คือมีแทบทุกเจ้าครับผมเวลาการโทรมาถามสอบถามราคาหลังจากนั้นก็คือการเป็นถามว่านกมันเลี้ยงรอดบ่พี่น้องครับผมผมจะบอกว่าจังซี่ครับผมพี่น้อง หนึ่งนกมันราคาแพงครับผมนกมันราคาแพงตัวละแปดพันจังสี่ครับผมแปดพันคู่หนึ่งกับหมื่นห้าจังสี่อันนี้ผมนกตัวเด้งเออตัวอย่างครับผมว่านกมันมีราคาแพงเพราะฉะนั้นพี่น้องอ่ะ ซื้อไปแล้วให้พี่น้องใส่ใจครับผมเป็นอย่างผมบอกว่าหนึ่งหนึ่งเดือนก็รอดแต่ผมเนี่ยจะอ่าอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ฟักไข่มาหังเฮ็ดยากก็นี่ครับมันก็ยังรอดได้ครับผมรอดย้อนยังนอนรอดย้อนว่าหนึ่งเฮามีเวลาดูแล เอาใจใส่เขาก็ยังผมบอกแหละครับผมการกินอาหารของนกกระจอกเทศสำคัญมากที่สุดนกกระจอกเทศเป็นนกที่ตะกะในการกินนะครับผมถ้าเมื่อใดบ่ตะกะในการกินแสดงว่าบ่สำบายแล้วครับพี่น้อง สำนั่นง่ายๆบัดนี้การลงเลื่อนในการเลี้ยงก็คือจังผมว่าแหละครับพี่น้องอ่าหาลางคนเสือไปเดือนหนึ่งพูนไปปล่อยไว้อยู่ทงบุญครับผมห่มกับบ่มีอยู่โล่งๆอ้อมหัวไว้ก็แม่นอยู่ย่ำนอนก็ปล่อยให้นกนอนเองบ่มีขอกบ่มีหยังบ่มีกันดอกกันลมบ่มีไฟไล่ยุงบ่มีไฟให้ความอบอุ่นอ่านกหนึ่งเดือนสองเดือนมันก็คือจังเด็กน้อยครับผมจะไปคิดว่าหนึ่งเดือนต้องแข็งแรงเต็มที่ไปอยู่กับผู้ใดขันบ่เฮาบ่ดูแลเขาในส่วนนั้นมันก็สามารถเกิดเหตุการณ์ที่บ่คาดฝันขึ้นมาครับผมเด็กน้อยเด็กน้อยคือเด็กน้อยครับผมสิมาให้กินข้าวเหนียวกินส้มตำตำบักหุ่งลาบหมูลาบเป็ดลาบไก่ไปเลยบ่ได้ครับเด็กน้อยก็ต้องกินพวกอาหารอ่าง่ายๆก็คือจำพวกเขาหรอกเขามาบดครับมาปั่นมาบดใส่บักอือใส่บักไอ้นี่ครับผมหรือว่าใส่แค่ลงแค่หลอดจังสี่นะครับเด็กน้อยเขากินอาหารเหลวๆครับความหมายอาหารเหลวก็คืออาหารไก่เล็กนี่แหละครับผมอาหารไก่เล็กกับผักบุ้งสับละเอียดมากที่สุดให้เด็กน้อยกินครับผม บัดนี้วิธีการรักษาก็คือก็ต้องเอาเข่าลงเลื่อนครับก็ยังไอเด็กน้อยบ้านเฮาครับผมนอนในห้องครับหรือว่านอนอยู่จังไดนี่มันอุ่นนะครับผมมีความอุ่น ลองบ่บ่ลองบ่อ่าให้นอนอยู่ ข้างนอกครับผมนี่อยู่กลางดินกินยางไส้ฝนตกยามมื้อคืนมีแดดมีลมมีฝนมีหมอกลงมาถ้าเกิดว่ามันโดนอ่านกน้อยแล้วมันก็สิบ่สำบายได้ครับหาลางคนบ่ได้สนใจครับผมเทอาหารให้หันหลังให้ปั๊บไปเฮ็ดงานแนวอื่นจ่อยสามมื้อสี่มื้อนกกระจอกเทศถ้าเป็นอะไรขึ้นมาก็ไม่เกินสามวันครับผมหนึ่งวันสองวันเริ่มมีอาการแล้วครับนกจะผอมอย่างเร็วมากนะครับผมวิธีการสังเกตดูตูดนกครับผมเอาง่ายๆก็อุ้มดูเลยครับผมถ้าตึงมือน้ำหนักหนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลถ้าตึงมือก็แสดงว่านกกินอาหารแล้วก็นกสมบูรณ์แข็งแรงแต่ถ้าตัวสูงตัวใหญ่แล้วแต่อุ้มดูไม่ตึงมือน้ำหนักเบาหวิว ครับตัวใหญ่แต่ว่าเบาหวิวนั่นแหละครับนกบ่สำบายนกบ่กินอาหารวิธีการสังเกตของ JT ฟาร์มนะครับผมวางใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามอยู่ในช่อง JT ฟาร์มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามาครับผมทาง JT ฟาร์มเฮาอ่ามีสาระดีๆมีสิ่งใดดีๆเป็นความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงนกกระจอกเทศก็สิมาอัพไว้ในคลิปวิดีโอในช่อง YouTube นี่ก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาสำหรับเกษตรกรผู้ที่อยากจะ ศึกษาในการเลี้ยงนกกระจอกเทศจะได้นำไปปฏิบัติใช้ครับผมเพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดแก่ เกษตรกรของเฮาทุกคนครับผมเอาเอาไว้ส่ำนี้นะครับผม อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ